ก็สำหรับนี้วันนี้ผม Focus Bkz Gamer นะครับวันนี้แล้วก็ เจอเด็กเล่นเกมครับ เด็กเล่นเกมอยู่แล้วนะครับ เด็กติดเกมครับ นี่คือสังคมสังคมก้มหน้ากันนะครับ ไปดูกันครับ คุณทำไมครับ เหมือนก้มหน้าอย่างเมามันนะครับคนนี้ ดูท่าครับ
ไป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 
ดูหน้าเขาคน ไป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 เกมอะไรอะ
เกมแนว เอฟ ซี ลุงตู่
อ๋อโอเคครับ เกมเนี่ย เอฟ ซี มีมีด้วยเหรอ
อ๋ออ๋ออ๋อโดน
ติดเกมโคตรดี
อืม กวน
เป็นไรเนี่ย
กวนใจคนทหารเอายิงหัวกระแทก ไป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  เกมไทยนั่นแหละไม่ใช่เกมหลอกเล่น
ไปยังโอม ปิดคลิปเร็วปิดคลิปมาหน่อย ปิดคลิปมาหน่อยอย่าเพิ่งนิ่ง อย่าเพิ่งอย่าลืมกดติดตามและกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์อ้าวโอมปิด